สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูตอสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมาตอบคำถามของคุณพิพัฒน์ข้อกูลนะคะ ที่ถามที่ถามเม้นเข้ามานะคะ ว่าทำไมตอสามเหลี่ยมของเขาเนี่ยออกมาเป็นห้าเหลี่ยมนะคะ จริงๆตอห้าเหลี่ยมนะคะ ตอนนี้ของมุมเกษตรนะคะ เริ่มต้นด้วยหกเหลี่ยมนะคะ อ่าหกเหลี่ยมแล้วก็เขาก็ลดลงมาเหลือห้าเหลี่ยมนะคะ เป็นลักษณะของตอที่เอ่อเหมือนตอ seedling นะคะ เป็นลักษณะตอ seedling ซึ่งมีโอกาสเกิดได้หลาย เอ่อเขาเรียกว่ามี มีโอกาสที่จะเกิดเกิดได้หลายหลายเขาเรียกว่าหลายวิธีเหรอ หลายอย่างด้วยกันนะคะ ก็คืออย่างตอพวกนี้เนี่ยมุมเกษตรปลูกแล้วก็เอ่อเขายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เขาก็แตกหน่อขึ้นมา ซึ่งหน่อของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นตอ seedling นะคะ ตอ seedling ก็คือจริงๆคำว่า seedling หรือ seedling เนี่ยก็คือเอ่อ เป็นลักษณะของต้นอ่อนที่งอกจากเมล็ดนะคะ แต่ว่าเอาไปเอามาคนไทยเขาก็เรียกกันว่าตอลักษณะนี้ก็คือตอ seedling นะคะ ก็โอกาสที่เขาจะเกิดก็อย่างที่มุมเกษตรบอกก็คือ ต้นแม่เขายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เขาก็เกิดเกิด แตกแตกเป็นต้นใหม่นะคะทำให้เขาเกิดเป็นตอ seedling นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาแตกมาจากดินนะคะ บางทีเขาแตกหน่อมาจากตาที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นตอ seedling ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอลักษณะตอแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะดูของมุมเกษตรนะคะ ชุดนี้เนี่ยจะเป็นตอ seedling เกือบทุกต้นเลยนะคะอ่ะ แต่เขาเป็นตอ seedling เป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีตอเขาจะมีขนาดที่เล็กนะคะเขามีขนาดที่เล็กแล้วก็ถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะลดเหลี่ยมลงมาเหลือแค่สามเหลี่ยมตามปกติ หรือว่าบางทีเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างพวกนี้เนี่ยเขาเป็นสี่เหลี่ยมแต่เขาก็สมบูรณ์ดีก็คือตอสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ เป็นเป็นตอสามเหลี่ยมนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าเขามีเขามีหลายเหลี่ยมแค่นั้นเองนะคะ พวกตอสี่เหลี่ยมเนี่ยดีนะ คือเขามีเวลาเราตัดกราฟเนี่ยเขามีพื้นที่เยอะนะคะทำให้หัวไม้ของเราติดดีด้วยเนาะ เห็นพวกนี้ไหมคะ จากห้าเหลี่ยมนะคะ ลดลงมาเหลือสามเหลี่ยมนะคะ ดูจากแต่ก่อนที่เป็นห้าเหลี่ยมนะคะเขาลดลงมาเหลือเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ตอนนี้ห้าเหลี่ยมลดลงมาเหลือสามเหลี่ยมนะคะ เห็นไหม เวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะลดเหลี่ยมลงมานะคะ เขาก็จะเหลือเป็นสามเหลี่ยมเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นปกติของตอสามเหลี่ยมเนาะ ก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้เขาเกิดเป็นตอ seedling นะคะ อ่า ตอ seedling เขาก็มีข้อดี ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อดีนะคะ ข้อดีของเขาก็คือ เอ่อ ถึงแม้ว่าเขาจะแก่ยังไงเขาก็ยัง คือเขาจะไม่มีแกนตอ คือ ถามว่ามีแกนตอไหมก็มี แต่คือแกนตอเขาจะไม่แก่นะคะ เพราะฉะนั้นเรา graft แล้ว graft อีกก็สามารถที่จะ graft ได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนพวกตอสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้คือเอ่อพอเขาแก่เวลาเรา graft ผ่านไปเนี่ยเขาก็จะแก่แล้วจะมีแกนตอเนาะ แต่พวกตอ seedling พวกนี้เนี่ยเวลาที่เขาแก่ก็คือแกนตอเขาก็ยังอ่อนอยู่ เราก็ยังสามารถที่จะใช้ graft ได้เรื่อยๆ บางทีหัวไม้โตแล้วเราเอามา regraft หรือว่าบางทีเอ่อหัวไม้ที่เรา graft เนี่ยเขา เขาเรียกว่า เอ่อเราตัดลงแล้วเราก็ยังไปเอาไป graft หัวไม้ตัวอื่นได้อยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะเห็นไหมเกิดเป็นตอ seedling ทั้งหมดเดี๋ยวมุมเกษตรจะพาเพื่อนๆไปดู ต้นที่เขางอกขึ้นมาจากต้นแม่นะคะ ไม่งอกมาจากใต้ดินนะคะ อ่ะเรามาดูต้นนี้ก่อนนะคะ อ่ะต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็เป็นตอ seedling นะคะ ก็คือเอ่อต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่มุมเกษตรปาดยอดของเขา graft นะคะ แล้วก็เหลือเป็นเศษตอนะคะ มุมเกษตรเอามาปลูกนะ เขาก็จะเกิดเป็นตอ seedling แบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาเกิดออกมาเป็นตอ seedling นะคะ เพราะว่าเขาเกิดมาจากใต้ดินนะคะ เป็นตอที่ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นตอที่เกิดมาจากตาที่อยู่ใต้ดินนะคะ พอเขาเกิดมาเขาก็จะกลายเป็นตอ seedling นะคะ แต่ว่าเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะลดเหลี่ยมลงมาเป็นตอปกติได้นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมือใหม่หรือว่าร้านบางร้านที่เขารับมาขายนะคะเขาก็จะไม่เข้าใจนะคะว่าเป็นตอสามเหลี่ยมเขาอาจจะบอกว่าเป็นตอหนามดำนะคะ เคยมีเคสหนึ่งก็คือลูกค้าซื้อในชื่อตอหนามดำแล้วพอเวลาผ่านไปนะคะเขาลดเหลี่ยมเหลือสามเหลี่ยมแบบทั่วๆไปแบบนี้แล้วก็เขาก็ตกใจแล้วก็ทักถามนะคะว่าเอ๊ะตอของเขาเนี่ยเออเขาซื้อมาในชื่อตอสามเหลี่ยมแล้วเออตอตอหนามดำแล้วทำไมกลายเป็นตอ ทำไมเหลือลดเหลี่ยมเหลือแค่สามเหลี่ยมนะคะ ก็คือตอนที่เขาซื้อเนี่ยเป็นตอ seedling นะคะ แล้วก็เอ่อพอเวลาผ่านไปเขาโตขึ้นเขาก็จะลดเหลี่ยมลงมากลายเป็นตอสามเหลี่ยมธรรมดานะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาไปดูเศษตอที่มุมเกษตรปลูกนะคะ แล้วก็เขาเกิดออกมาเป็นตอ seedling ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆดูตรงนี้แล้วกันนะคะ ตรงนี้จะเห็นง่ายที่สุดนะคะ นี่ก็จะเป็นเศษตอนะคะ ที่มุมเกษตรเอ่อ graft ไม้นะคะ แล้วก็เอามาวางทิ้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็พอเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็จะเกิดเป็นตอ seedling นะคะ แบบนี้คือตอ seedling นะคะ เล็กๆ แบบนี้เนี่ยเวลาที่เราเพาะเมล็ดนะคะเขาก็จะเกิดออกมาเป็นตอลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็พอเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็จะโตขึ้นกลายเป็นตอสามเหลี่ยมธรรมดาทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าเอ่อเศษตอของเราเนี่ยมีขนาดที่เล็กมากนะคะเขาไม่มีแรงส่งพอที่จะส่งให้ตอของเราโตได้ปกตินะคะเขาก็จะส่งเป็นตอ seedling แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาผ่านไปเขาก็จะลดเหลี่ยมลงมากลายเป็นตอสามเหลี่ยมธรรมดาทั่วๆไปเนาะเอ่อเดี๋ยวมุมเกษตรจะ พาไปดูอีกต้นหนึ่งที่เขาโตแล้วนะคะ โตขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ พวกนี้นะก็จะเป็นลักษณะเหมือนไม้เมล็ดนะคะ แต่จริงๆเขาคือเศษตอนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีเศษตอสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ยังมีตอไม่เยอะนะคะ สามารถที่จะเอาเขามาปลูกแบบนี้ได้นะ จะพามาดูตอ seedling เนาะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ถามว่าตอ seedling สามารถใช้ graft ได้ไหมนะคะ ใช้ graft ได้ตามปกตินะคะะตอนนี้ก็จะเป็นตอ seedling นะคะ ที่มุมเกษตรเอามา graft หัว Pink Diamond นะคะอ่ะมุมเกษตรใช้ graft เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีตัวอย่างที่เห็นชัดเจนก็เป็นต้นนี้เนาะ graft ติดดีด้วยนะ ตอ seedling นี่เป็นตอที่ graft ติดดีมากนะคะ แล้วก็เขาก็ส่งดีด้วยนะคะ เหมือนตอสามเหลี่ยมทั่วไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเกิดว่าตอของเพื่อนๆเนี่ยออกมาเป็นตอ seedling นะคะ อย่างต้นนี้เนาะเขาก็ออกมาเป็นตอห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาลดเหลี่ยมลงมาเหลือสี่เหลี่ยมเนาะเขาก็จะกลายเป็นตอธรรมดาแล้วนะคะอ่ะอีกนิดนึงตรงนี้จะเป็นเศษตอของมุมเกษตรนะคะ ก็ทิ้งคือ graft แล้วก็โยนโยนนะคะ ลงในนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าดูแลดีๆเนี่ยป่านนี้ก็คงจะได้ตอ seedling ใช้แล้วแหละนะคะ ตอนนี้เห็นไหมเขาตายไปแล้วสงสัยร้อนเกินนะคะ พวกนี้นะคะจะเป็นเศษตอนะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วก็จะพาไปดูตอ seedling ที่เขาเริ่มโตแล้วนะคะอ่ะตอนนี้นะ เพื่อนๆดูตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นตอ seedling นะคะอ่าเขาเกิดเป็นตอ seedling แล้วก็เอามาปลูกเขาก็แบบตอนนั้นชนกำแพงนะคะเขาก็เลยเหง่งงอแบบนี้ แล้วก็พอมุมเกษตรตัดเขามาปลูกตรงนี้นะคะเขาก็เกิดลูกของเขาเป็นตอ seedling กันนะคะ แต่พอถ้าเกิดว่าเราเอาตัดเขาไปปลูก แล้วก็เขาสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นตอทั่วๆไปได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเอ่อเพื่อนๆตอสามเหลี่ยมของเพื่อนๆเกิดเป็นตอ seedling หรือว่ามีมากกว่าสามเหลี่ยมเนาะเป็นสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็น เป็นปกติของตอสามเหลี่ยมที่สามารถที่จะเกิดได้เป็นหลายตอนะคะ แล้วก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ เขาสามารถที่จะใช้ graft ได้ส่งได้ปกตินะคะ แต่ว่าเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็จะกลายเป็น ตอสามเหลี่ยมทั่วๆไปได้นะคะเนาะพวกนี้ก็จะเป็น seedling นะคะ โอกาสที่ตอแม่แม่แม่พันธุ์ตอ seedling จะให้ลูกเป็นตอ seedling ก็มีนะคะ แต่ยังไงถ้าเขาสมบูรณ์ขึ้นเขาก็จะกลายเป็นตอสามเหลี่ยมธรรมดาทั่วๆไปนะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูตัวอย่างตอ seedling แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาตอบคำถามคุณ คุณคุณพิพัฒน์ใช่ไหม อ่าแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะเม้นถามไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ